เราได้กรอบวงเงินมาประมาณเท่าไหร่แล้วก็จะไปดำเนินการกิจกรรมงานโครงการอะไรบ้าง ที่ตามปฏิทินเนี่ยนะคะเราจะทราบได้ว่าในส่วนของการดำเนินการวงเงินของปี 2555 เนี่ย 6 กุมภาพันธ์ค่ะ 2555 ถึงจะทราบกรอบวงเงิน เพราะฉะนั้นในส่วนของการดำเนินงานตั้งแต่ตุลาคมถึง 6 กุมภาพันธ์จะดำเนินการอย่างไรอันนี้ทางส่วนของสนผ.ก็ได้เตรียมการชี้แจงซึ่งเราจะมีการพูดคุยให้ท่านฟังในภาคเช้าของพรุ่งนี้นะคะว่าใน6เดือนนี้เราจะดำเนินการบริหารจัดการงบประมาณในส่วนของการใช้วงเงินงบประมาณของปี 2554 ไปพลางก่อนอย่างไรบ้างอด คอยติดตามภาคต่อไปในส่วนนี้นะคะคราวนี้ย้อนกลับมาตรงนี้ก่อนว่าหลังจากที่ได้วงเงินแน่นอนแล้วเนี่ย ทั้งสพฐเองทั้งสพทเองก็จะต้องจัดทำแผนปฏิบัติการ แผนปฏิบัติการคราวนี้เนี่ยมันจะมีจุดเปลี่ยนมากกว่าเดิมจากแผนปฏิบัติการฉบับเดิมๆที่เราทำนะคะเพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็คงจะต้องอยู่ในข้อวิเคราะห์ในข้อการวางแผนของท่านในช่วง3วันนี้ละค่ะ เพราะฉะนั้นจากการดำเนินงานไม่ว่าแผนปฏิบัติราชการก็ดีแผนปฏิบัติการก็ดีเป็นบทบาทหน้าที่ในการดำเนินการของส่วนกลางซึ่งจะส่งต่อไปยังเขตพื้นที่การศึกษา การส่งต่อไปยังเขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยท่านก็คงจะต้องศึกษาทั้งแผนปฏิบัติราชการของสพฐแผนปฏิบัติการที่ได้วงเงินมานะคะว่าได้มาเท่าไหร่อย่างไรเพื่อไปทำอะไรบ้างไปทำแผนพัฒนาการศึกษา ระยะกี่ปีนี้ไม่บังคับนะคะในนี้ก็เขียนไว้5ปี ท่านอาจจะทำ4ปีล้อกันกับแผนปฏิบัติราชการของกระทรวงของสพฐก็ได้ท่านอาจจะบอกแล้วของเก่ามีอยู่แล้ว นะคะใช้ของเดิมได้ไหมก็ต้องกลับเรียนกลับไปว่าของเก่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยนโยบายรัฐบาลชุดนี้ไหม นะคะ แนวทางการดำเนินการของใหม่ของที่จะดำเนินการกันใหม่ตามนโยบายท่านรัฐมนตรีไหมนะคะอันไหนที่สอดคล้องรับกันแล้วจำเป็นต้องทำท่านก็อาจจะบอกยังบรรจุอยู่ในแผนได้แต่ถ้าเผื่ออันไหนที่ว่าเป็นของใหม่เอี่ยมเลยท่านก็ต้องลุกขึ้นมาจัดทำแผนพัฒนาการศึกษาฉบับใหม่ของท่านนะคะอันนี้ก็เป็นการบ้านเรื่องที่หนึ่งละว่าแต่จะทำยังไงในส่วนนี้นะคะเราก็ต้องมาดูต่อไป ในการดำเนินการเนี่ยนอกจากจะทำแผนพัฒนาการศึกษาระยะจะ4ปี5ปี6ปีแล้วแต่ท่านละนะคะจะทำไปถึงปี 2558 2561 ตามที่สภาการศึกษากำหนดก็ได้ตามแผนปฏิรูปรอบ2แล้วแต่นะคะตรงส่วนนี้เป็นอำนาจหน้าที่เป็นข้อวิเคราะห์ในส่วนของเขตพื้นที่การศึกษาซึ่งส่วนกลางจะไม่บังคับว่าท่านควรจะทำกี่ปีนะคะเพียงแต่ว่าทำแล้วให้สอดคล้องรับกันกับนโยบายหรือแผนของส่วนกลางนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นปกติธรรมดาทำแผนพัฒนาการศึกษาเสร็จถ้าก็ทำแผนพัฒนาการศึกษาประจำปีทำแผนปฏิบัติการประจำปีและข้อ4ค่ะ ข้อ4แต่เดิมซึ่งเราก็ทำกัน ทำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัด ทำแผนพัฒนาการศึกษากลุ่มจังหวัดเพื่อไปของบประมาณของแผนพัฒนา แผนพัฒนาจังหวัดแล้วก็แผนพัฒนากลุ่มจังหวัดซึ่งในอดีตบางเขตพื้นที่การศึกษาต้องยอมรับว่าไม่เคยได้เงินเลย แถมเขายังไม่ให้ส่งแผนด้วยแต่บางจังหวัดได้เงินเป็นกอบกำได้หลายร้อยล้านบาทนะคะแต่ตอนนี้ขณะนี้เราจะบริหารจัดการโดยใช้ area base เพราะนั้นตอนนี้เนี่ยจะขอเงินจังหวัดหรือไม่ขอเงินจังหวัดท่านต้องลุกขึ้นมาทำแผนพัฒนาการศึกษาจังหวัด กับแผนพัฒนาการศึกษากลุ่มจังหวัดอย่างเข้มแข็งเพื่อใช้ในการบริหารจัดการด้านการศึกษาตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีนะคะตรงส่วนนี้